สวัสดีครับทุกคนครับช่วงนี้คำว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยกำลังอยู่ในกระแสนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เลยพามาดูกันซะหน่อยนะครับว่าทำไมถึงเรียกตำแหน่งนี้ว่านายกรัฐมนตรีตำแหน่งนี้นะครับเพิ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยได้ไม่นานนะตั้งแต่สมัยที่คณะราษฎรนะครับเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยนะสมัยก่อนหน้านั้นไม่ได้มีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับคำว่านายกก็มีเนาะแต่ว่านายกรัฐมนตรีตำแหน่งเนี้ยไม่มีนะครับก่อนหน้านี้ก็จะใช้คำว่าอัครมหาเสนาบดีอัครมหาเสนาภิมุขสมุหนายกประธานกรรมการราษฎรอะไรประมาณนี้นะครับโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาโผล่เอาก็เพราะว่าตอนที่อย่างที่บอกไปนะครับคณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยก็ได้ร่างรัฐธรรมนูญนะซึ่งในร่างรัฐธรรมนูญนั้นนะก็มีร่างกฎหมายเปลี่ยนชื่อเสนาบดีเป็นรัฐมนตรีนะครับพูดง่ายๆก็คือคำว่าเสนาบดีต่อไปนะครับให้ใช้คำว่ารัฐมนตรีแทนส่วนตอนแรกเนี่ย ตำแหน่งนายกเนี่ยให้ใช้ชื่อว่าประธานกรรมการราษฎรนะครับแต่ว่าก็ยังเข้าใจว่าไม่ได้เหมือนจะกำหนดให้มันถาวรอะไรนะครับก็เลยให้พระยามโนปกรณ์นิติธาดาเนี่ยซึ่งเป็นนายกคนแรกเนี่ยไปดำเนินการต่อนะครับไปดำเนินเรื่องต่อแล้วก็พระยามโนปกรณ์เนี่ยก็ได้ไปบอกให้ท่านปรีดีพนมยงค์นะครับ ช่วยหาข้อมูลเรื่องนี้จากรัฐธรรมนูญต่างประเทศว่าควรจะตั้งชื่อตำแหน่งนี้ว่าอะไรนะครับหลังจากนั้นก็ให้พระธรรมนิเทศทวยหารตำแหน่งอนุศาสนาจารย์นะครับแปลเป็นภาษาไทยซึ่งอาจารย์ปรีดีเนี่ยก็ได้ไปดูรัฐธรรมนูญของฝรั่งเศสนะครับแล้วก็บอกว่าฝรั่งเศสเนี่ยเรียกหัวหน้าผู้บริหารประเทศว่า Premier นะครับส่วนในอังกฤษเนี่ยเรียกว่า Prime Minister ส่วนเยอรมันเรียกว่า Chancellor นะครับจะเทียบคำไทยอย่างไรก็สุดแต่คุณพระจะพิจารณาอันนี้เป็นบันทึกที่อาจารย์ปรีดีเนี่ยเขียนบอกพระธรรมนิเทศนะครับซึ่งพระธรรมนิเทศเนี่ย ก็ได้เทียบคำนะครับเทียบคำภาษาอังกฤษกับภาษาไทยกับภาษาต่างชาติกับภาษาไทยเนี่ยนะครับคำว่า Premier เนี่ยเปลี่ยนให้เป็นคำว่านายบวกด้วยตัวกอไก่นะครับตามหลักภาษาบาลีนะซึ่งแปลว่าผู้เป็นนายนะครับในที่นี้ก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นเองคือผู้ที่อยู่เหนือคณะรัฐมนตรีของประเทศนะครับอันนี้คือความหมายหลังจากนั้นนะครับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็เลยลงมติให้ใช้คำว่านายกรัฐมนตรีแทนคำว่าประธานคณะกรรมการราษฎรตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็คือวันรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่มานะครับว่าทำไมต้องเรียกตำแหน่งผู้นำประเทศของเราว่านายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้ถ้าชอบช่องเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ